ก่อนไหวไหมก่อนไหวไหม
อย่าพึ่งมัน
ไอกอนมันเรียนนสทมาแล้วผมว่ามันต้องเชี่ยมชองเรื่องการเดินป่าวะ
พี่มันมีตัวอยู่ข้างหน้าผม ไม่ได้ฝึกเดินป่าซะหน่อย
ค่อยๆเดินมาหาพวกพี่ตามชื่อเดี๋ยวพี่ก็จะเดินไปหา
แบบว่า แบบว่าเคลื่อนที่เข้าลุกคืบไปด้วยวิธีการโผ
เฮ้ยอย่าเดินมา
ก่อนทางไหนวะ
ไม่รู้พี่
พี่มันเดินมาหาผมอะ
นู่นเลยวะ
มันเดินมาหาผมอะปิดตาเดินมาหาผม
โอเคโอเค
เข้าโครงการคนละครึ่งมา
อย่าไปกลัว ถ้ามาก็แค่วิ่ง
speedrun
พี่รอด้วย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 ผมขาสั้นผมไม่ใช่โซนิก
ลั่น เฮ้ย
กับดักที่ไม่นกับดัก
ผมกำลังไปพี่อยู่หนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยผีเป็ด
เป็ดเหรอ โอ้พี่แม่ง free running เลยอะรอผมด้วยดิ หาเอ้ย
เอ้ย
พี่เราโอ้โหแม่ง free running คืบเขาไปเลยอะ
ก็มันเป็นทางตรงที่ดีที่สุดอ่ะอุ้ยนี่เจอบ้านเลยว่ะเข้าไปหน่อยไหมเดี๋ยวเจออะไร
เฮ้ย หมา
บ้านหลังใหญ่อยู่นะ
ไปเข้าไป
บุญ เราเจอหมาบุญ
ไปไป มันนี่มันไล่หรือเปล่า
ออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืมคนละไร่ อันนี้มันไร่ข้าวโพด
<laughs>
ไอ้กอนอยู่ทางไหนกอนอยู่นู่นไปไปหากอนดีกว่าไป
ก่อนน่าจะเดินมาไกลแล้ว
บ้านฝั่งนู้นน่ะฝั่งม้ายังมี เหมือนกับบ้านอยู่อะช่างมัน
อืม
ไปก่อน
ไม่มองมานะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยกู
ว้าย
ไอ้มอนมึงวิ่งไปก่อนเลย
พี่
ข้าวหูเลย
พี่ผมเห็นพี่อะ
กลับไปกลับไปกลับไป
พี่เป็น
แล้ว
กลับไปกลับไป
พี่เหยียบเศษกระดาษ
มอนโดนปุ้มมันวิ่งวูหายไปเลย
พี่มอนไปไหนแล้ววะเนี่ย
อย่างเหี้ยเลย
พี่มอนหนีไปแล้วพี่
พุ่งปุ๊บกูไปเลย
ปุ้มวิ่งงู เอ็มหลังมึง
Run boy run bitch
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไปแล้ว โลกกูด้วย โอ้โหอีกตัวหนึ่งเกือบกูตาย
ได้
ช่วยฉันด้วย
จำที่เป็นตายไปนะเดี๋ยว
กูตายตรงที่มึงโดนเมื่อกี้เลยที่มึงวิ่งไปนะ
ทุบไม่ได้
<laughs> วิ่งมาเจออีกตัวแม่งสึกไม่สนใจผมแม่งไม่สนใจพี่เบนแทน
ทุกคน กูเห็นแล้วหัวหน้าหมูครับช่วยมันด้วย
เนี่ยเราฝีเท้าไม่ไวอ่ะเห็นไหม
โอ้กูเจอสองตัวกูเจอจากไอ้เต็มตัวหนึ่งแล้วก็มาดักด้านตัวหนึ่ง หมอจะผ่าตัดนะครับ
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
ใส่ถุงมือปีเปี้ยก่อนใส่ถุงมือก่อนใส่ถุงมือก่อน
เอ้ยพี่ พี่พี่พี่
เฮ้ยเชี่ย มีคนขัดขวางการผ่าตัด
สัตว์เอ้
นี่
ยิง
ย
ถุงมือก่อนดิ
ใส่แม่งอุ้ย
ยิงด้วย
อุ้ยมันตาย
เฮ้ย
ตายเหรอ
เฮ้ยยิงตายได้
อุ้ย
เฮ้ย
เอาละสนุกกูละไอเป็ดฮ่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเวน
มาผ่าตัดกูก่อนผ่าตัดกูก่อน
สนุกกูละไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีตายอ๋อไอตัวที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือมันตายใช่ไหม
มันตายพี่มันยิงตายได้
ลองยิงใส่แม่งเล่นแม่งตายเฉย
ไป
เฮ้ยทุกคนผมตอนนี้ผมมีเครื่องเรือถังน้ำมันแล้วนะสามารถวิ่งทางเรือได้นะ
ถังน้ำมันต้อง3 ใบเลยนะ
โอเคไปคลิป
<laughs>
แต่เรายังไม่
มาไหมมาไหม
ม
ไม่ระวัง
กูว่าอ้อมดีกว่า
า
ม้านะ
กูว่าอ้อมดีกว่าเพิ่งเจอก่อนกูไม่อยาก ไปรับใคร <laughs> กูไม่อยากไปรับ
<laughs> ไม่อยากไปรับใครอีก
มีไหมพี่มีตัวไหนอีกไหมผมห้าวแล้วตอนเนี้ยผม
นี่เหมือนตรงนี้เข้าได้เหมือนตรงนี้เข้าได้
ถ้ารู้ว่ามันตายได้แค่นี้มันก็ชิวแล้วเว้ยพี่ มันตายได้เว้ยพี่
มาแต่มันไม่มีหลายตัวไงมันมีหลาย
เฮ้ยบ้านใหญ่เป็นบ้านใหญ่บ้านนี้ดีกว่า
อันนี้มันนี่
เฮ้ย
เออนี่ก่อนแหละใกล้
แก้วแก้วโอ้ยมีกล่องมีกล่อง
ขวดขวดขวดระวังขวดระวังขวด
กูเป็นออดิชั่นเอง จะ
ผมดูลาดเราให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี
อุ้ย่มีปืนมีปืน
ปืนอะไร
ปืนกับฟุตเฟย
ปืน flare พี่
ไปกัน
พูดได้มันดีๆดิลิ้นเปี้ยเหรอใครแม่งสรรหามาปลูกบ้านแถวนี้วะเนี่ยฮะ
โอ้ยบ้านโคตรสวยเลยมึงแบบปลูกได้ไงตรงนี้วะ
เออเนี่ยเจอเข็มอีกเข็มนึงอะมากูแบบไม่กลัวแล้วอะอันเนี้ย
เปิดประตูมาเอา
ก็มาสิไอ้พวกเป็ด
มีขวานมีขวาน
เฮ้ยพี่เป็นนึงอย่าเพิ่งรีบไป
มีขวนขวนคืออะไรพี่
อุ้ยเฉียด
มีขวานเนี่ย
อะไร
ตกใจ
สวัสดีครับมา ใครจะกินข้าวกับอะไรครับวันนี้เย็นวันนี้เราจะทำกับข้าวนะครับสั่งมา
เอ้ยนี่มันไม่ใช่ MasterChef แต่เป็น MasterChef เป็นอย่างนั้นเหรอ
เอาละดูทีวีดิข่าวสารวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อุ้ยหน้าอาบมากเลยอะ
ไม่ใช่เปิดทีวีแล้วเสียงลั่นนะ
ทุกคนเอากล้องมาถ่ายเร็ว
เฮ้ยหวาน
เชื่อเอ้ยหยิบขวานได้ไหมเนี่ยผมอยากแบบผมอยากบูแล้ววะดูน่าจะมีของเฮ้ยพี่มีเข็มฉีดยาอีกแล้ววะ
ดูโอเคนะ เก็บมา
เฮ้ยเราตายได้เรื่อยๆเลยเนี่ย
<chuckles> อย่าตายเลยดีกว่า
ก็อย่าตายกันหมดเลยเดี๋ยวพี่ ผม
เก็บไม่ได้
อุ้ย
มีเข็มอยู่5 เข็มแล้วเนี่ยพี่
โอ้โห
ก็มีกูมีอยู่2เข็ม
เรามีอยู่7ชีวิตเลยเหรอวะมันจะเฟี้ยวเกินมาแล้ววะ
มีฟูฟรีด้วย กับไฟฉายใครไม่มีไฟฉายบ้าง
ไม่น่าถามอ่ะใครไม่ใช่
มีกัน
ถือ2อันได้ไหม
ถือ2 อันนะ
ใครปิดประตูวะเอ้าเปิดมาเมื่อกี้ใครปิด
บูส
ไอ้ตรงนี้มี ไดอารี่แต่ผมอ่านให้ฟังนะเบรกอธิบายถึงสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่เขามองเห็นในป่าแต่มันจะจริงได้ยังไงล่ะฉันว่า เขาน่าจะจินตนาการมากกว่า
ใช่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 
ไม่มึงไม่ได้จินตนาการแล้วพวกกูโดนจับไปแดกหลายรอบแล้วไงโต๊ะของเบรฟ
เลย กินขึ้นตัวเอีย
โต๊ะของเดฟใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ
เบรก
เบรก
Break the fourth wall
เนี่ยข้างในมีอะไร
อุ้ยใครดันกูออกมาข้างนอกบ้าน
อ้าวพี่
กูเข้าไป
เอาไม่ พี่บอลออโมซีดกับประตูบ้านพี่ดันผมดีดิ ดันผมดิเดินดันผมอะ
ดันไม่ได้วะนี่ไงเนี่ยมันจะดันได้
อะไรง่ะอยากไปด้วยง่ะ โอ้ไม่เท่เบย
เฮ้ยเชี่ยว้าย กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
มีคนแตก
กูเห็นวิวผ่านหน้ามันหน้าต่างไป อีน่ารักครับไปไหนละไปบ้านหลังอื่นไปบ้านหลังข้างหน้าไป
เดี๋ยวเราพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่อยู่ไหนอะ
ใจพี่มันเปราะบางหมดแล้วใจเกเรหมดแล้วโดนจับสแกร์
<laughs> ใจกรอบไปไหม
เฮ้ยประตูนี่
เจอความหวั่นไหว <chuckles>
<laughs> พี่เบนเหลือพี่เบนคนเดียวแล้วที่ยังไม่ใจกรอบตอนเนี้ย
ใจกรอบอะไรวะ
<laughs> โดนบีบคั้น จนไม่เหลือ
เออโดนมากๆแล้วแบบมันกรอบมันไม่กล้าอะไรแล้ว
เปิดไม่ได้
มันเปื่อยพี่มันเปื่อย
อุ้ยแถวนี้รู้สึกว่าบ้านมันเยอะเลยนะ
เยอะมากๆพี่นี่มันจุดฟาร์มนี่มันจุดฟาร์มที่ดีที่สุด
เป็นหมู่บ้านเนี่ย โอเค
แต่แม่งเปิดไม่ได้สักหลังไอ้เป็ด
อุ้ยเข็มฉีดยาอีกแล้ว
เข็มที่8ว่ะ <laughs>
<laughs>
เข็มที่8แล้วอย่างนั้นเหรอมาทุกคนหลีกไปถังน้ำมันอย่างนั้นเหรอ
ดูชั้นสองนี่ ไหน
นี่ เยี่ยม
โอเคเก็บมาสองอันแล้วใช่ไหม
ละ ผมมีสองอันละ
อือฮึ ผมนอนเล่นกัน
เออนั่งดูโซฟาห้องรับแขก
นั่งบนโซฟาแล้วก็หยิบน้ำมากินนะแบบ
Temmie มองทางขวาสิหน้าต่างเปิดอยู่ลมเข้าเย็นสบาย
หันไปเจอหน้าโผล่มานี่ผมแบบกรี๊ดเลยนะ ไอ้น้ำที่อยู่ในปากมันจะขึ้นไปอยู่ที่หน้าจอทันทีอ่ะ
แป๊บหนึ่งครับขอ
พี่เบน
อนุญาตลบไฟล์ก่อนไฟล์กูเต็ม
ผมบอกแล้วให้ซื้อฮาร์ดดิสก์ที่มันเยอะๆมาใส่ไม่เชื่อ
โอ้โหกูมี8 เทในเครื่องแล้วเนี่ยไอ้เชี่ย
แล้วพี่ทำให้8 เทมันเต็มได้ยังไงวะผมแม่งไม่เข้าใจเลยว่ะ
กูก็ว่าเนี่ย
พี่เดี๋ยวรอพี่เบนออกมาแล้วผม
เฮ้ย
<laughs> ไอเนี่ยพี่บอลเคยดูโจโจ้ป่ะไอ้สามเสาหินอะ
83 จิกคืออะไร
ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไอ้
ลบอะไรดีวะแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแป๊บนึง
ลบเกมออกจากเครื่องบ้างก็ได้พี่หนัง
โอเค
โป๊ลบไปบ้าง
ไม่มีไว้ดูแต่ออนไลน์
เหยียดเค พรีเมียมไหมพรีเมียมไหมแชร์พรีเมียมกับผมป่ะ
<laughs> ไม่พรีเมียมไม่ฟรีไม่ฟรี
โอ้โหอะไรวะไม่ฟรีอ่ะไม่อุดหนุนผู้ไม่อุดหนุนผู้ทำผู้จัดทำคลิปเลย
<laughs> สายฟรีสายฟรี
เดินออกมาเดินออกมา เห็นไหม
เริ่มมา
ไอ้ไอ้ไอ้ ทู
เพื่ออะไรวะเนี่ย
พี่
รถขับได้ไหม
กว่าผมจะขึ้นมาได้นะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือน
เฮ้ยกลองเลยงั้นเหรอหันซ้ายเช็คซ้ายเช็คมุมขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์ไป ก็ ขวดน้ำ
ระวังโซ่
ขวดน้ำ
ไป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 ดิไป
ขวดน้ำระวัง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 ขวดน้ำ
ลงโซ่ลงโซ่ลงโซ่ใครชนโซ่พี่วิ่งอ่ะพี่ไปเลยอ่ะพี่หายไปเลย
ปืน flare ใครไม่มีของป้อง
เจออะไร
เออ
กันตัวใครไม่มีของป้องกันตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูไม่มี
เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไอ้ก่อน
เออ
เฮ้ยไอ้ก่อนอยู่นี่นะ เหมือนชุบไอ้ก่อนได้นะทุกคน
เอ๊ะมันตายเลยเหรอ
เออ ดูดิ
ใครก็ได้กูมองไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยอ่ะชุบดิ
นี่ผมส่องไฟให้บางทีมันไม่เห็นไฟเพื่อนไง
ไอ้ก่อนกลายเป็นต้นไม้ไปละ
ไม่นะ
ผมไม่มีเข็มอ่ะเข็มหมด
ไอ้ก้อนหัวขาด
เห็น เออ
You can bring the headless friend to life คุณไม่สามารถเอาคนที่หัวขาดกลับมามีชีวิตได้
ไอ้ก่อน กลายเป็น ใช่เหรอ
ตายถาวรว่ะพี่
ใช่เหรอก่อน
ถึงเราจะมีเข็มมากมายแต่เราก็ไม่ช่วยคนที่หัวขาดได้หรอกพี่
เย้ย
ไม่นะ
ใช่เหรอ
พี่ก็ว่าแล้ว
ไอ้กอนแตกอะ
คุณไม่สามารถนำเพื่อนที่ไร้หัว
ไม่หัว
ไอ้กอน
ใครเอาหัวก้อน
ไม่มีหัว
หัวขาด
ไป
จริงเหรอเฮ้ยหรือว่ามันหัวไปวะ
ไอ้กอนหัวขาด
ไอ้ก่อนสงสารไอ้ก่อนไปหาหัวมันก่อน
<laughs> หัวขาด
ตายสงบดีดีอยู่ละ
ไอ้ก่อนมันตายไปแล้วรอบหนึ่งเหรอ
มันโดนจับไปรอบหนึ่งไงพี่
อ้าวโดน จับไปกิน
มันโดนจับไปกินรอบหนึ่งแล้วทีนี้มันรอดออกมาได้มันโดนจับรอบที่สองอ่ะคือตายเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเผื่อมันมีหัวมัน
พี่เลิกพยายาม ทิ้งคนตายไว้ด้านหลังพี่
เราจะทิ้งไอ้กร ไว้นานเลยเหรอ มันไม่ได้
มัน
อะไรที่เราจะ
เล่นนาน
ช่วยก่อนได้คือลิพันเชี่ย
ไอ้กร
ไม่
จากวันนี้ จะมีเรา และกัน
เฮ้ยต้องเปิดเพลงสตริงไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยเหี้ย
ว้ายอะไรอะไรไม่